สวัสดีครับ วันนี้ต้องซ่ารีวิว จะมารีวิวข้าวกะเพรา original ข้าวกะเพราอันนี้ครับ ขายที่ ร้านคิดใหม่ Death Awareness Cafe นะครับ ชื่อของเขานี่คือกะเพราห่าแขยงทำไมต้องเป็นกะเพราห่าแขยง คือคิดใหม่ Death Awareness Cafe เนี่ยอยู่ที่ตรงแถวอารีนะครับ ที่เดียวกับมูลนิธิบ้านอารีเลยครับ แพ็กเกจมาเป็นแบบนี้ครับ มีฝาแล้วข้างในเนี่ยเปิดเข้ามาจะมีหนึ่งชั้น หนึ่งชั้นเป็นไข่ดาว แล้วฝาเนี่ยพอเราเปิดมาแล้วหงายเนี่ยเอาอันเนี้ยวางได้พอดี ข้างในเป็นอย่างนี้ครับ คือสำหรับผมผมถือว่านี่คือข้าวกะเพรา original เพราะว่าเป็นข้าวผัดกะเพราที่มีแต่กะเพราเลยครับ ข้าวผัดกะเพราอ่ะ เขาจะชอบใส่ผักอื่นๆที่มันไม่ใช่แค่กะเพรา เช่นข้าวโพดอ่อน ถั่วฝักยาว ยิ่งถั่วฝักยาวเนี่ยผมรับไม่ได้เลยจริงๆ คือข้าวผัดกะเพรามันควรจะต้องเป็นข้าวผัดกะเพราแบบนี้ครับ แต่ผมทานแล้วเนี่ย คืออันนี้เป็นอันที่ผมซื้อกลับบ้าน พอดีผมมีแวะไปแถวนั้น แล้วก็ไปซื้อหน้าร้านเขา แล้วก็นั่งกินในรถนะครับ มันก็สะดวกดี แล้วก็ช้อนพลาสติกอันหนึ่ง ผมทานแล้วเนี่ยรสชาติแบบว่าถึงใจนะครับ ตอนแรกก็กลัวว่าจะฉุนเกินก็ไม่ฉุนครับ กลิ่นมันจะเป็นเหมือนพวก ผมนึกถึงอาหารอิตาลีอ่ะ พวกสปาเกตตี้ผัด ที่เขาจะมีออริกาโนมีอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่คือเป็นสมุนไพรไทย ผ่านการคัดสรรเลือกสรรมาอย่างดีแล้วลองดูเนี่ย แล้วผมให้ดูกะเพราเขาอะคือกะเพราใหญ่มากนะครับ แล้วก็แตงกวาเนี่ย แตงกวาเป็นชิ้นแบบ เป็นแตงกวาหน้าตาประหลาดอะ มันเป็นแตงกวา แตงกวาดูดีๆอะผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าแตงกวาอะไรนะครับ คือข้าวกะเพราอันนี้ครับ ดอกเตอร์ใหม่เนี่ย คนที่เขาริเริ่ม แล้วก็เป็นคนเอาสูตรนี้มาทำเนี่ย เขาบอกว่าเป็นสูตรที่ได้รับการปรึกษามาจากคุณหมอคมสันทินกรณอยุธยานะครับ คือเป็นหมอไทยเนี่ย หมอแผนไทยอ่ะ เขามีปณิธานแรงกล้าในการที่จะกระตุ้นให้คนไทยได้รู้จักและเข้าใจวิถีไทยนะครับ อาหารมันสามารถเป็นยาได้ คือไม่ต้องรอว่าจะต้องกินเป็นยา หมายถึงว่าต้องมีอาการก่อนแล้วค่อยเทค ก็ให้กินเป็นอาหารอยู่ในอาหารเลยนะครับ เก้าอย่างสมุนไพร เก้าชนิดก็คือ ผมขออนุญาตอ่านรากผักชีนะครับ ช่วยกระทุ้งพิษไข้ กระเทียมไทย ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน หอมแดง ช่วยแก้หวัดคัดจมูก พริกไทย ช่วยป้องกันความจำเสื่อม ขิง ช่วยกระจายกองลม ลูกกระวาน ช่วยให้เจริญอาหาร ดอกกะเพราแดง ช่วยเสริมกลิ่นหอมขับลม พริกชี้ฟ้า ช่วยให้เจริญอาหาร บำรุงธาตุ พริกขี้หนู ช่วยการไหลเวียนของโลหิต เครื่องเทศเอามาโขลก แล้วก็คั่วให้มันแบบเข้าเนื้อนะครับ ใส่ข้าวร้อนๆหุงด้วยน้ำกะเพราทั้งต้นนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันมีพริกแห้ง มีแตงกวา ผมเพิ่งได้ฟังคลับเฮาส์ของคุณหมอคมสันนะครับ เขาบอกว่าสมุนไพรมันจะแบ่งเป็นสองฝั่ง ก็คือฝั่งที่ร้อนกับฝั่งที่เย็น เวลาทานเนี่ยมันต้องไปในทางเดียวกัน แต่อันนี้เขาบอกว่า แตงกวาไข่ดาวอะไรเงี้ย มันช่วยมาเอามาเบรก ให้มันเย็นนิดนึง เพราะว่าเก้าอย่างที่เขาใส่เนี่ยมันเป็นแบบออกเชิงร้อนหมดเลย ความรู้สึกเหมือนกินน้ำขิงนะครับ อร่อยดี ทานแล้วสดชื่นทานแล้วหยุดไม่ได้ต้องทานต่อเนื่อง แล้วพออิ่มอิ่มเลย ช่วยปรับสมดุลร่างกายนะครับ แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกัน ข้าวผัดกะเพราห่าแขยงนะครับ ห่าก็คือไอ้พวกโรคอะไรเนี่ย ห่าลงปอดก็คือโควิดนะครับเขาเรียกกันอย่างนี้ ห่าแขยงก็คือไม่มายุ่งกับเรานะครับ แขยงไม่อยากมายุ่งนะครับ ราคาอยู่ที่ข้าวไก่หมูโคตรสมุนไพรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ข้าวกุ้งหรือปลาหมึกโคตรสมุนไพรก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท สั่งได้ทุกวันครับ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ ที่แอป Grab Line Man Food Panda Robinhood ที่คิดใหม่ Dead Awareness Cafe ลองเข้าไป search ดูครับ เป็นกะเพราแท้ๆที่หาได้ยากมากแล้วในยุคนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่กับ tonkza รีวิว รีวิวอะไรก็ได้โตแล้ววันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ